กล้ามเนื้อ นอกจากคลายเครียดของกล้ามเนื้อแล้ว มันทำให้กล้ามเนื้อทุกกล้ามมันค่อยๆผ่อนคลาย กลางคืนจะหลับสบายนะครับนะ ทีนี้การทำอย่างนี้ได้ประโยชน์ยังไงหนึ่งเพิ่มเลือดเลี้ยงสมองทำให้ความจำเสื่อมน้อยลง ในฝรั่งมันเอาไปวิจัยเลยว่าขนาดทำอย่างที่หมอทำให้ดูคือกำมือแบมือเนี่ย มันจะลดเอนไซเมอร์ลดความจำเสื่อมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปวดต้นคอปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวที่เราใช้ไลน์ใช้โทรศัพท์เยอะ จะค่อยๆหายไป ปวดหัวเข่าจะดีขึ้น กล้ามเนื้อทุกกล้ามทำงานปอดหัวใจทำงานเต็มที่ขึ้นหลับสบาย ลองทำดู เปิดทีวียืกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ เปิดทีวีดูเป็นเพื่อน ยกแขนขึ้นกำมือ ปล่อยแขนลงมาแบมือย่อเข่า ขึ้นกำมือ ลงแบมือย่อเข่า ขึ้นกำมือ ลงแบมือย่อเข่าเห็นไหมขึ้นกำลงแบย่อเข่าทำแบบสบายๆแบบไม่มีแรงของคนแก่ทั้งหลาย หมอแนะนำสำหรับคนสูงอายุให้ทำอย่างนี้ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ดีขึ้นกำลงแบย่อเข่า ทุกกล้ามเนื้อจะทำงานหมดเลย
อืมค่ะ
กลางคืนหลับสบายนะฮะทำนานเท่าไหร่ สี่สิบ นาทีดีที่สุด ถ้ามีแรงจะมากกว่านั้นก็ไม่ว่าอะไรนะครับนะลองดูนะครับ แค่นี้เองนะ
ค่ะ ค่ะ